ครับ ทำรากได้เนียนมากเลยต้นเนี้ย พาเพื่อนๆมา ดูไม้แล้วก็อัปเดตไม้ตัวโครงการอะไรนะครับพี่ตัวนี้
วังวานรครับ
โครงการวังวานอน
ของพี่เอ๋
นะครับ
สระบุรี
อ้าว number ยังอยู่นะเพื่อนๆนี่เลยนะครับผม
<laughs> ถ้า
หลักฐานชัดเจน
เชียร์ได้ครับเชียร์ได้ ถ้าป้ายหายนี่ปรับแพ้เลยนะครับเนี่ย
<laughs> เพื่อนๆที่เข้าร่วมโครงการนะ
ครับ
เดี๋ยวต้นนี้ผมจะพามาดูรายละเอียดชัดๆนะครับก็ท่านใดที่ ทำได้ ไปไกลมากกว่านี้หรือว่ายังไม่เท่าขนาดนี้
อ่า
ก็ลุ้นไปพร้อมกันนะครับกับโครงการนี้
<laughs> แต่ปรมาจารย์เยอะครับในกลุ่ม ปรมาจารย์เยอะไม้สวยๆเยอะครับฝีมือแบบระดับ
<laughs>
อาจารย์เยอะครับอยู่ข้างในกลุ่ม
เพื่อนๆลากรอบแล้วนะต้นเนี้ย ลากรอบแล้วนะครับ
ไปจะไป step 3ครับ
ไป step 3
รอรอ รอจัดให้เป็น step 3เดี๋ยวใบมาก่อน
ครับ
แล้วก็ผมจะทำให้รากมันกลางออกหน่อย ให้รากมันกลางออกหน่อยตอนนี้มันยัง งุ้มเข้าไปข้างใน
ตั้ง
ใช่ครับให้มันกลางออกหน่อยแล้วก็
อย่างนี้เกิน จะเอาแผ่ออกนิดนึง
ใช่ครับก็จะจัดราก step 3ด้วย
อ๋อ
ส่วนชั้นกิ่งก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
เหลืออีกนิดๆหน่อยๆครับชั้นกิ่ง
นะ
รกๆอย่างนี้แหละครับ
ที่โครงการจบเมื่อไหร่นะ
โครงการตัวนี้น่าจะอยู่ มกรามั้งครับ
จบมกรา
ใช่ครับมกรา
โอ้ใกล้แล้วนะเนี่ย เดือนนี้เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาอีก6 เดือนพี่ๆ
ใช่ครับ
ก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับกับโครงการนี้ สนุกแน่นอน <laughs> สนุกแน่นอนก็รับไม้มาตั้งแต่กระถาง6 นิ้วใช่ไหม
ใช่ครับกระถางตรงนี้เท่าขวดยาคู
เล็กๆเลย กดชะคูด้วย
ครับ
นะครับ ก็พี่ๆท่านใดที่ กลับดาวไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ
แอบ
<laughs> พี่เอน่าจะมีโครงการหน้านะครับผมแต่ตอนนี้
<laughs> มีแน่นอน
number 31นะครับผมยังอยู่นะครับ
เชียร์ด้วยครับเชียร์ด้วย
ก็รอ ให้ส่งกำลังใจไปพร้อมๆกันนะครับกับเจ้าตัวนี้
วังวานร
วังวานร
ครับ
นะครับโครงการนี้
วังวานรปีหนึ่งครับ
<laughs> นี่เลยนะครับ ทำรากได้เนียนมากเลยต้นเนี้ย
รออีก step หนึ่งครับก็น่าจะจบ
พี่มีวิธีการ ทำรากยังไงบ้างอะครับทำไมรากมันถึงรอบแล้วก็มีความสวยแบบนี้ตั้งแต่ รากตะขาบเลยกระถาง8 นิ้วครับ ของพี่นะ
ถ้าเป็นถ้าก็เริ่มตั้งแต่คัดรากเนาะมันก็
ครับ
ถ้ารากมันสวยหน่อยก็อยู่ประมาณ10เส้นนะครับ
10 เส้น
ครับ10 12ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเป็นพวกอาราผมส่วนมากผมจะเอาไว้8กับ10
ครับ 8 กับ 10
แต่โซโคผมจะประมาณ10 12ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับพี่
แล้วก็คัดตาม step ทั่วไปครับ
ทั่วไป2 3
ใช่ครับ
1 2 3แล้วแต่เส้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับไม่ตายตัว
ใช่ครับ
นะครับการเลี้ยงไม้ก็เลี้ยงไม้แบบมีความสุข
1 2 2 3อะไรเงี้ยครับแล้วแต่ว่าช่องว่างมัน
นะครับ
ห่างไหมถ้าห่างมันก็ แต่ไม้มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ขึ้นอยู่กับ รากที่เขาจะให้เราคัดด้วยแหละครับ
ครับ
บางทีมัน มาไม่เต็มมาไม่พอมันก็ต้องจำเป็นต้องได้ใช้ กี่เส้นกี่เส้นก็ว่าไปครับ
เนาะ ก็ต้องแก้กันไป
ใช่ครับ
นะครับ
ประมาณนี้
ก็ฝากติดตามเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับ EP นี้
วังวานอน ครับ
<laughs>
<laughs>